ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับข่าวนี้เรามาดูความน่ารักของมายด์ ณภศศิควงแฟนหนุ่มทายาทหมื่นล้านชิมอาหารใต้บ้านๆริมทาง รวยแต่ก็ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายมายด์ ณภศศิควงแฟนหนุ่มทายาทหมื่นล้านชิมอาหารใต้แบบบ้านๆริมทางกันค่ะเป็นคู่รักที่หลายคนจับตามองอย่างมายด์ ณภศศินักแสดงสาวชื่อดังกับสงกรานต์เตชะณรงค์ทายาทตระกูลดังและนักธุรกิจหมื่นล้านได้กลายเป็นตัวอย่างของคู่รักที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายแต่แสนอบอุ่น ล่าสุดนั้นสาวมายก็ได้โพสต์คลิปลงในอินสตาแกรมเผยให้เห็นถึงโมเมนต์ที่ทั้งคู่นั้นไปทานอาหารใต้ที่ร้านอาหารเล็กๆแต่เต็มไปด้วยเมนูอาหารที่น่าทานจนแฟนคลับต้องรีบปักหมุดตามรอยโดยในคลิปดังกล่าวมีภาพของเมนูพื้นบ้านที่เสิร์ฟแบบเรียบง่ายแต่ดูหน้าตาน่ากินมากๆเห็นแล้วอยากตามไปลองชิมกันแบบสุดๆเลยค่ะหลายคนต่างชื่นชมในไลฟ์สไตล์ที่ติดดินของทั้งคู่แม้ว่าทั้งสองนั้นจะมีสถานะที่โดดเด่นในสังคมแต่ก็เลือกใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายและและเป็นกันเองไม่ติดหรูนอกจากนี้ยังมีเสียงชื่นชมจากแฟนๆถึงความน่ารักของทั้งคู่ที่มักแชร์โมเมนต์ธรรมดาแต่น่าประทับใจเช่นการทำคอนเทนต์ขายของผ่านไลฟ์สดหรือการออกไปชิมอาหารร้านเล็กๆโดยไม่เน้นความหรูหราค่ะก็เป็นการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายและเป็นคู่ที่น่ารักสุดๆเลยนะคะเดี๋ยวนี้เรามักจะเห็นว่ามีคู่รักคนดังหรือคนดังในวงการบันเทิงหลายคนเริ่มออกมาใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายโดยเลือกที่จะทานอาหารกันแบบเรียบง่ายตามริมทางกันมากขึ้นนะคะเรียกว่าชีวิตไม่ติดหรูนั่นเองค่ะทำให้เราได้เห็นถึงความน่ารักของพวกเขาที่ไม่ติดหรูไม่ถือตัวและเป็นโมเมนต์ที่ใครๆที่ได้เห็นแล้วก็ต่างชื่นชมกันมากมายเช่นเดียวกันกับคู่นี้มายและสงกรานต์เตชะณรงค์แม้จะเป็นทายาทหมื่นล้านแต่เราก็มักจะเห็นโมเมนต์ไม่ติดหรูของพวกเขาอยู่บ่อยๆซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่ทำให้ชาวเน็ตจดจำและหลงรักพวกเขากันค่ะ